มาจ้า กินน้ำยาหนมจีน จ้ะ Happy วันสงกรานต์ มา เน้นๆจ้า เน้นๆจ้า เห็นบ่จ้ะ อืม แล้วใส่หมี่ด้วยจ้า อืม แซ่บจ้า อืม แซ่บจ้า อืม เผ็ดสะใจจ้า มาจ้ะ พี่น้อง อืม เห็นบ่จ้ะ แซ่บเด้อจ้า น้ำยาปลาจ้า น้ำยาปลา ปานาห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ค่ะ แล้วแกงมาวัดแล้วก็ไม่เป็นไร สุราเมรัยห้ามไม่ให้ดื่มเหล้า ถ้าไม่ได้ซื้อเขาดื่มมันลงไป บ่มีคนเอามาให้เลยเขาหวานกินเอง นี่จ้า น้ำยาหนมจีน